สวัสดีครับวันนี้มาต่อจากเมื่อวานอีกนิดนึงนะครับหลังจากที่เราติดตั้งดั้งเรียบร้อยนะครับสังเกตที่บนหัวดั้งนะช่างจะเชื่อมเหล็กเป็นบ่าไว้นะครับเวลาเราเอาไก่ขึ้นไปวางมันจะได้ไม่หลุดหล่นนะครับถ้ามีบ่าออกไปทั้งสองข้างเลย คนก็จะได้ไม่ต้องใช้คนขึ้นช่วยประคองนะครับหลังจากที่วางอกไก่เชื่อมได้แล้วเราก็มาประกอบตัวตะเข้สันเลยนะครับคือวันนี้จะเป็นการวางตัวตะเข้สันนะครับผม ตัวตะเข้สันตัวนี้จะมีความยาวอยู่ที่เก้าเมตรก็เป็นเหล็กตัว ซี ประกบคู่เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับตัวอาเสนะครับคือแล้วแต่สเปคหน้างานของเขากำหนดนะครับแล้วแต่หน้างานกำหนดไม่เหมือนกันนะครับบางทีขนาดเหล็กเนี่ย แต่ว่าขั้นตอนการทำงานก็คือเราก็จะเชื่อมเสร็จแล้วเราก็จะเคาะสแลกออกให้หมดทาสีกันสนิมเหมือนกันกับตัวอาเสนะครับ ค่อยยกขึ้นนะครับผมไล่ดูทุกจุดเลย เพราะเวลาขึ้นไปที่สูงแล้วขึ้นไปทาลำบากกันนะครับผมเอาให้เรียบร้อยจากข้างล่างเลย ทีนี้เวลาเราจะขึ้นวางบนอกไก่นะครับ เพราะว่าของเราจะใช้วิธีพาดบนนะครับตัวตะเข้สันจะพาดบนแต่ตัวนี้ยาวมากนะครับเก้าเมตรก็ไม่มากนะครับแต่ก็หนักเติบอยู่ นะครับ เนี่ยครับต้องใช้คนช่วยประคองกันประมาณสี่คนแต่พื้นที่หน้างานกว้างก็ดีหน่อยนะครับอย่างเงี้ย เราก็ขึ้นไปพาดไปบนอาเสก่อนนะครับผมเนี่ยครับแล้วเดี๋ยวค่อยยกต่อนะครับตัวหนึ่งประมาณเจ็ดสิบกิโลนะครับแต่ว่ามันยาวตัวนี้เก้าเมตรนะครับตัวยาวบ้านหลังนี้จะใช้อยู่ประมาณสี่ตัวนะครับตัวยาวสามตัวนะครับตัวยาวสามตัว นะครับแต่ก็หนักเอาเรื่องเพราะว่ามันขึ้นที่สูงนะครับทีนี้ เวลาเราวางนะครับต้องใช้คนช่วยประคอง แล้วการตัดบากนะครับ อย่างของเราเราจะขึ้นไปตัดบากข้างบนจะง่ายกว่านะขึ้นไปทาบกับเอา center ของเหล็กตัว ซี ที่มันมีรอยต่อนะครับผมเราก็เอาตรงนั้นศูนย์กลางแล้วก็ปาดคือแนวเอียงขององศาบ้านหลังคาบ้านแต่ละหลังเนี่ยมันไม่เท่ากันผมบอกตัวเลขไปไม่ถูกแน่ครับ คือใช้ช่างก็จะใช้วิธีการขึ้นไปดิ่งขีดตัดข้างบนเลย ทีนี้ตัวท้องตัวหลังของตัวอกไก่นะครับ หรือด้านท้องของตัวตะเข้สันมันจะไปติดตรงอกไก่นะครับเราก็จะมีการบากหน่อยนึงนะครับ เพื่อไม่ให้เวลาวางจันทันแล้วมันจะสูงกว่า ตัวตะเข้สันนี่มันจะสูงกว่าจันทันก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าทุกอย่างจะวางไว้พาดบนอกไก่หมดนะครับก็อาจจะต้องมีการบากหน้างานนิดนึง คือวางเสร็จแล้วจะลักษณะนี้นะครับ เนี่ยครับลักษณะนี้เลยถ้าอยู่แล้วนะครับคือองศาของหลังคาบ้านหลังเนี้ย ยี่สิบเจ็ดองศามันก็จะเอียงเท่ากันหมดแต่ว่า ถ้าเราขึ้นไปปาดข้างบนได้มันก็จะง่ายนะครับใช้ลูกหมูใช้หินเจียปาดข้างบนแต่ว่าช่างที่ขึ้นไปทำงานประเภทนี้ช่างก็ต้องชำนาญเรื่องการใช้หินเจียแล้วนะครับ ขึ้นไปตัดข้างบนเอาหรือไม่ก็จะใช้แก๊สใช้อะไรเป่าก็แล้วแต่ก็คือมันจะเอียงไปตามนี้นะครับเห็นนะ คือเหล็กตัว ซี นะมันประกบกันอยู่แล้วเราก็เอาไปตาม center มันแล้วก็ดิ่งขีดฉากตัดเอานะครับ องศาแต่ละหลังไม่เหมือนกันนะครับตัวเลขนะบางทีเราก็เอางี้ ก็ไม่ยากนะครับก็คือหมุนเครื่องตัดเอาก็ได้ อย่างเก้าสิบองศานี้ยี่สิบเจ็ดก็ลบแล้วเหลือกี่องศาเราก็ตัดเท่านั้นนะครับผม นะอย่างตัวนี้ก็อาจจะตัดประมาณห้าสิบสามองศาแล้วก็จะได้
ประมาณหกสิบสามองศามั้งครับประมาณ
ขนาดเหล็กพอดีแต่ว่าของเราใช้วิธีขึ้นไปทาบเลยเพราะว่าถ้าเอาตามตัวเลขแล้วมาหมุนเครื่องตัดมัน มันอาจจะใช้เวลาเยอะกว่าหรือยังไงนะครับ ก็แล้วแต่ถนัดของแต่ละท่านนะครับผม พวกนี้ก็คือพวกตะเข้ราง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการวางจันทัน นะครับ วันนี้ก็เอาเรื่องเนี่ยครับดั้งอกไก่ตะเข้สันนะครับ คือดั้งตั้งวันก่อน แล้วเรื่องการปาดตัวตะเข้สันนั่นแหละครับผม ก็คือทุกอย่างเราจะไปพาดอยู่บนอกไก่นะครับ ระหว่างหลังตัวตะเข้สันกับหลังจันทัน เวลาวางเสร็จแล้วมันต้องเสมอกัน ไม่รู้จะทำวิธีไหนก็ได้นะครับ ขอให้หลังมันเสมอกัน สูงต่ำกว่ากันได้นิดหน่อยนะครับ ตัวตะเข้สันกับตัวจันทัน <coughs> เพราะไม่งั้นเวลาเราวางแปรแล้วมันจะมีปัญหานะครับผม เนี่ยครับหลักๆก็ต้องไปพลิกแพลงสถานการณ์หน้างานอีกทีนึง ก็วันนี้เอาเรื่องตัวตะเข้สันเนี่ยแหละครับผมนะครับ เดี๋ยววันหลังจะเป็นตัวเรื่องจันทันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ